สวัสดีครับ ผม katotiger ครับ วันนี้จะมาลุยกับ กิจกรรมยอนนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กิจกรรมนี้เขาบอกว่าแจก การันตี1 skin ใน100ตัวใช่ไหม แล้วถ้าเรามีแล้วอ่ะ โอ้330เลยเหรอ เอ้า มีหมดแล้ว แล้วเติมทำไมเนี่ย นี่เราต้องการกิจกรรมนี้ คือกิจกรรมเนี้ยครับ ตอนเวลา เริ่มต้นเนี่ยเขาให้แบนได้2อัน ซึ่งถ้าให้ผมเดานะ ไอ้2อันเนี้ยไม่น่าจะได้ ผมลองดูนะ ได้17เหรอ ก็คือมันจะขั้นต่ำคือ2 2 3 3 แล้วก็5ผมว่าหินเลื่อนขั้นบานแน่เลย <laughs> มันได้เหมือนเดิม ฮะ 12เองเหรอ โอ้ 13เดี๋ยวผมไปดูคลังรางวัลก่อน โอ้ เอ๊ะ ทำไมเสียงมันไม่ออก อ๋อ ผมไปรีเสียงไว้ ผมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือ 1,500 จากเท่าไหร่วะ <laughs> จาก 1,800 หมดไป300ผมต้องหมดเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ได้คำนวณเลย มัน280ใช่ไหม อัตราส่วนเมื่อกี้ต่ำสุดคือ12เนอะ ต้องการ280หาร เท่าไหร่นะ ไหนลองมาอันนี้สิ ต่ำสุดมีเท่าไหร่นะ 2 2เป็น4คือ5อันนะ 4บวก3เป็น 7 7บวก5 เป็น12แสดงว่าต้องหาร12ก็คือ23ครั้ง คูณกับ129เท่ากับ หู3,010คูปอง เฮ้ยถึงเหรอเนี่ย แต่ถ้าเกิด29คูณ5เท่ากับ145ก็คือซื้อทีละ5ถูกกว่า เอ๊ะแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะถ้าผม mark 2 2 2ออกเนี่ย กับ3เนี่ยมันคงไม่ออก1เนาะ จริงด้วย จริงที่ผมคิดด้วยทำไมเมื่อกี้ผมไม่ทำอย่างนี้วะ <laughs> นี่ได้ตั้ง21เนี่ย ผมลืมคิดไปเลยว่ามันคงไม่มีโอกาสได้หนึ่ง อ๋อแล้วมัน mark ได้แค่2อัน โอ้ ได้25เนี่ย เป็นเท่าไหร่ละ93เฮ้ยเดี๋ยว ลืมกดแบน ฮะ17เองเหรอ ทำไมได้17อ่ะ5บวก3เฮ้ยงงว่ะ ฮะทำไมเหลือ15อ๋อมันออกซ้ำได้เหรอ โห สวัสดีครับน้องแมนครับ โอ้21โอเค อ้าว เดี๋ยวเลื่อนขั้นนาคอสนี่ตันอ่ะ <laughs> พูดเลย เอ๊ะหรือลิเลียนหน้านั้นมีแล้ว อ๋อคัมภีร์ทั่วไปบวก5เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่161ตอนนี้เหลือ813คูปอง โอเคเดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะ ตอนนี้มีต้องการทั้งหมด280เพชรนะครับ ลบ161เท่ากับ119แล้วเมื่อกี้รอบหนึ่งได้เท่าไหร่นะ ได้ประมาณ15ก็คือประมาณ8ครั้งซึ่ง8ครั้งเนี่ย คูณ129 8คูณ129เท่ากับผมต้องใช้ 1,032 คูปองตอนนี้มีอยู่684น่าจะไม่พอละ เฮ้ยมีบางครั้งก็ผมลืมกดด้วย ฮะ17เองเหรอ มาช่วยลุ้นครับ มันไม่มีเสียงมีเพลงอะไรเลยเหรอเนี่ย แล้วมันก็เอาพวกนี้ไปสุ่มซ้ำด้วยไม่ได้ด้วยนะ
このメロ
โอ้ย
ディをみんなの心にいっぱい
จะเอาให้ครบทุก skin ใช่ไหมเนี่ย
満たして。
โอ้ขอบคุณน้องไทยด้วยครับที่เข้ามาช่วยลุ้นให้ครับขอบคุณมากครับ เอ้ามีกรอบคู่หูด้วย เอ้ยเหลือ555แหมเลขสวยจ้ะ555เฮ้ยแต่อยู่ก่อนนะเรามีเพชร193แล้วขาดอีกแค่ ไม่ถึงร้อยเองอะ หนึ่งสองสาม แหมตอนแรกน่าจะชะล่าใจนะว่ามันเฮ้ย ไม่เหลือเก้าเองอะ ใจร้ายว่ะ เอาจริงดิ เอาห้าดิ อ๋อ25โอ้โหคัมภีร์ละรัวเดี๋ยวไปเอาคัมภีร์เนี่ยไปเปิดกิจกรรมนู้นด้วยนะ <laughs> อย่าลืมเอากิจกรรมนู้นด้วยนะ โอเค227ละ ฮะ17เองเหรอ โอ้ เอือ13เองเหรอวะ เฮ้ยขาดเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกแค่20 23เองอะต้องเปิดต่ำๆมาสองที อะไรวะ โหดอะ อ่ะมาละ ยอนบอกกลับมาแล้ว กลับมาไทยตังอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้19โอ้ย ขาดเท่าไหร่นะ ขาดสี่ <laughs> ขอสุ่มครั้งเดียวนะ <laughs> เอ้ามันมีหนึ่งด้วยเหรอ ก็ไม่เอาหนึ่งแล้วนะ เหลือเท่าไหร่เหลือสาม เฮ้ยมันจะเอาหนึ่งรัวๆเลยเหรอ ทำไมได้หนึ่งอ่ะงง คือเราต้องแบนหนึ่งเหรอ เนี่ยพอกดเนี้ยได้สอง เฮ้ย เอาได้แล้ว เย้ ไม่มีซาวไม่มีอะไรเลย โอเค ย้อนมาแล้วครับขัง ย้อน
The sun shall
โอ้
May my arrows
เออ
always strike true.
โดนอีก2,000 <laughs> อ่าเดี๋ยวไปอัพนาคอสก่อนนาคอสไปเลยแอสซัสซิน ฮะ โอ้โห แจกขนาดนั้นยังปลดไม่ได้กันเนี่ย อ๋อ เอาให้หมด อ่าได้แหละ
The sun shall
โยนอีกแล้วเหรอ วันยอนแห่งชาติ เดี๋ยวผมเข้าดิสนะครับใครสนใจก็เข้ามาในกลุ่มได้นะครับ ก็ดีนะ เหมือนได้มาสี่ skin เลยอ่ะ ก็มีในกิจกรรมยอนเนี่ย แจกอันนี้หนึ่ง อะไรนะ อันไหนลิลีน่าไหนลอเรียวเนี่ย งง
สวัสดีครับพี่
เราต้องมาเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ
For whatever lies ahead.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เออพี่จะเล่นอะไรนะลืม
โลมเราจะเล่นโลมเล่น
เออโลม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 
พี่อันนี้ลงแรงครับ
Always strike true.
แครี่ห้า
ฮะ คิซี่ป่าอีกแล้วเหรอ <laughs> คิซี่ป่า
เออนี่ตอนนี้แครี่ห้าตัวนี้
เอาแล้วถ้าออกป่าสามคนเป็นไงอ่ะ เออใครซับอ่ะ
ไอยอดซับ
ก็แล้วถ้ายอนซับออกของอะไรวะ ออก
เดี๋ยวผมซับก็ได้เดี๋ยวผมซับเอง
เออเดี๋ยวก่อนนะ
ป่าก็ป่าเลยผมซับเอง
ซับมันต้องออกของอะไรวะ ก่อเกิน
เดี๋ยวผมซับเองพี่
ก่อกวนฟื้นฟู
เป็นตัวเบอร์ดาวเมจพอ
item
เราต้องการ carry อันนี้มันเล่น mage
อ๋อน้องแมนน้องแมนก็ชอบเล่น mage
เดี๋ยวผมเล่นบอกผมซับให้พี่ไม่ต้องห่วงพี่เอา damage ไปเลย เดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ย
เออทำไมพี่ไม่เล่นลาวิวอะ
เฮ้ยตายก็ตายเนี่ย นี่พี่โดนฉัน ใครได้ จะไปได้ที่
ถอยไปก่อนฮายะ เอ้าโจ๊กตาย
ตัวใครตัวมัน ผมจะออกล้างพี่ เออมีผู้ไม่ยอมแพ้ว่ะ
โอ้ย
ผมว่าพี่อยู่ในป้อมอยู่พี่โจ้ อ่ะ
อ้าวอ้าว
ตาย ผมว่าพี่ออกซอยรัวๆเลยพี่ แบบซอย damage ไปเลย
มี item แนะนำไหมล่ะพี่ออกของไม่ค่อยเป็น โอ้ยมังกรมันก็ฉกอยู่นะเฮ้ยคิซี่มายืนแทนเร็วเดี๋ยวมังกรฉกตายโอเค
ไอ ออกที่สองพี่
thank you
ออกของ เราไม่แย่งอีกปล่อยเราก็ช่วยตี มาลุ้นกันว่าใครจะได้ เราได้พี่ครับผม
อ้าวได้ซะงั้น พอดีพี่
ใคร double kill วะ
ไม่รู้
จังหวะนี้ยอนเราต้องสอดป้อมแล้ว เอาโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน <laughs> ยิงมั่วขอโทษ ยิงขู่ไปก่อน
ตียอนมันเร็วอยู่แล้วเร็วกว่าเราอีก ต่อยป้อม <laughs> เรื่องการป้อมไว้ใจยอนเชื่อ
ดีนะไม่เอาบล็อกไอ้นี่มาด้วย อ้าวมันลาดไปได้
หัวร้อนเหรอ
อุ้ยจะตายอยู่แล้ว
จะนะพี่
อุ้ยเป็นลาดเขาอีก ถอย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 
เดี๋ยวผมเช็คให้
มังกรเกิดมังกรเกิดเอามังกรก่อน
ไม่มี
ไอ้พี่ยืนแทงให้ยอนใส่แทง โอเคอ้อมหลังป่านะ
ผมก็เคยเล่นเอเตลงมาแล้ว
เอาเหรอไป
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมเคลียร์คลิป
โซโล่ไหวปะ อ้าว
มีล้างมีล้างไม่ต้องกลัวมีล้างมีล้าง ไอ้เหี้ย มัน ตัวอยู่ใกล้มีตั้งเยอะเล็งเล็งผม สุดยอดป้อม
MP พี่จะหมดแล้วอะ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะยอนอยู่ข้างนั้นป้อมเล็งเล็งผม
ยิงเป็นประทัดเลยเว้ย
ทำไม carry สามเหมือนเราจะชนะแต่รู้สึกว่าหลังๆเราจะแพ้วะ
มันแรงไง อ่ะกลับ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 แตกแล้วแตกแล้ว
ตอนนี้ดันป้อมไป
ลองให้แทงผ่านหน้า carry สามตัวดิ <laughs> แปะแต่โอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ไงนี่แหละแทงมากูเนี่ยนะแทงเนี่ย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  เนี่ยโอ้โหดีรอด
ไปถอยไปก่อนถอยไปก่อน
โอ้โหดูเลือดผม โอ้วันเดอร์ โอ้สวย
เปิดก่อนได้เปรียบ
ผมว่าถ้าเมื่อกี้พี่ไม่มานี่ผมว่าโดนนเนี่ย ไม่ โอ้โหไม่เปิดเลยเนี่ยโอ้โห พี่เดซันพี่เดซันไม่แม่น
หมดแล้วแป๊บหนึ่ง
เจอละเจอละมีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอ้โหดูใครตัวมัน
ไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยยอเราตายไหมโอ้โหไม่ตายด้วยติดจุดหาย
<laughs> โยนใส่แทง
แทงเนี่ยผมเห็นเป็น damage
อุ้ยโดนอะไรไม่รู้
เห็นนะพี่
ปิง for effect พี่ปะวะ
ไม่เกี่ยวพี่ ผมว่า ping ที่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยฝนตกเลย
อ๋อฝนตก
เราต้องอยู่กับ carry เสมอ แล้วซึ่ง carry มันมีทั้งหมดสองตัว ยิงเลยยิงระยะไกลพี่ ยิงป้อมระยะไกลเป็นที่เขาเสร็จ
ยิงขู่ไปก่อน
มาละมีขู่มาละเราดันป้อมแล้วชิ่งเลย อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหย้อนซอยย้อนซอยโอ้โหทำนี้แล้ว อืม สายป้อมสายป้อมสายป้อม
skin มันแพงแล้วไงวะ <laughs> มันตีแบบโห
อะไรเมื่อกี้ เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 
ดีมากเอาเลย เฮ้ยเมื่อกี้คือ
มี skill อะไรพี่ใส่หมดเลยอะกลัวของมันจะเหลือ โอ้ยเดี๋ยวลืมเอาเลขห้อง <laughs> ลืมเอาเลขห้องลง อุตส่าห์อัดตั้งนานโอ้ยเลขห้องมันติด ไม่เห็นมีใครบอกเลยบอกพี่เอาเลขห้องลงด้วย โอ้ขอบคุณน้องน้องแมนด้วยครับ MVP สุดยอดครับบริกูลครับ บอกแล้วต้อง carry ห้า
ลงด้วยลงด้วย
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
ไม่ห้านะ
เนี่ยขอดูหน่อยดิ ยิงแหลกแจกแหลกลานเลย เนี่ยตอนอยู่ป้อมหลุดมาได้ไงวะ โอ้โหโอ้โหคิซี่คิซี่หลอยหมด
ไอ้ยังไม่ก็เบิร์ดอีกเดียว
เหมือนให้จะเตะใส่แทงอะ เพราะว่าทีมมันไม่มีแทงอะ
ไปเตะออก damage อ่ะ
แล้วพี่เหมือนเหมือนยอนใส่แทงอะแบบ
ออกจริงเท่านั้นอ่ะ
<laughs> พิวกันก็ตีกันนัวอันนี้ล้อหลุดมาได้ไงก็ไม่รู้
เออจริงพี่คนตายกับวันเดอร์นะแต่รอดมาได้ไง
เฮ้ยฉากเมื่อกี้มันไม่น่าตัดเลยอะอยากดูมากเลย แล้วพี่ดันลืมเอาชื่อห้องลงอะโอ้โหขอบคุณน้องแมนเอ้ยน้องน้องเทนไคด้วยครับที่ช่วยกดไลค์ให้ครับสุดยอดครับขอบคุณครับ อืมอืมวันเดอร์ ไหนก็บอกห้ามเล่น carry สามไง <laughs> ย้อนฉายแสงแล้วคำแหงให้ทางเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่นอะไร ของขวัญมหาลัยราม เฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่เนี้ย
The wind does my bidding.
An enemy has been defeated.
I remember every single shot I've ever fired.
Keep an eye on Zata. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
โอ้ย เอาจับป้อมนี้เลยเหรอ เอ้า ยอมแพ้ซะงั้น โอ้ สุดยอดครับ very good stream มาชั่วโมง15 นาทีครับ โอ้บัตเตอร์ไฟสุดยอดครับ